เจอถนนพังนะน่ากลัวมากแบบทรุดลงไปเลยนะคะ สิ่งที่แบบโบมาตามหาใน palace นี้นะคือหน้ากากนโปเลียนนะคะรถติดอยู่ที่ประมาณสิบนาทีแล้วนะเขาจะทำถนนทำทางเยอะมากๆเลยนะคะเออแบบเลื่อนไปทางไหนให้มันเป็นรูปแดมอะแต่เวลานี้มึนนะจ๊ะคือต่อไม่ได้ละเขาแต่งงานกันอีกแล้วเจอคู่บ่าวสาวนะคะน่ารักมากความใหญ่นี่คืออลังการสุดๆไปเลยต้นไม้ตรงทางที่จะไป Mestia นะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองเยอะมากๆเลยนะผักชีลาวนะคะแล้วก็มีแบบผักชีไทยนะเนี่ยสเต็กนะ ลดราคาด้วยนะคะข้างหน้าโบเป็นโซนเบียร์นะคะเบียร์ที่นี่เขาก็บอกว่าถูกมากเบียร์ โอ้โห ไวน์นะเขาบอกไวน์ถูกๆนะคะเป็นแบบหลังๆที่ Winterfell นะคะที่ Mestia ตอนนี้อากาศอยู่ที่หนึ่งองศานะเพื่อนๆไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะ เพื่อนๆค่ะตอนนี้นะคะโบอยู่ที่เมือง zugdidi เรียบร้อยแล้วนะคะเมือง zugdidi เนี่ยก็จะเป็นเมืองที่เป็นทางผ่านที่โบจะไป Mestia นะคะแต่ว่าเขามีสถาปัตยกรรมอันนึงนะที่สวยงามมากๆที่ต้องแวะนะคะก็คือเขาเหมือนเป็นพระราชวังอ่ะเพื่อนๆ บรรยากาศข้างนอกนะเหมือนจะเป็นสวนนะคะซึ่งกว้างมากๆเลยนะคะแล้วตรงนี้เนี่ยจะมีอยู่สองอาคารสองตึกนะเพื่อนๆก็คืออาคารที่อยู่ข้างหน้าโบตรงนี้นะคะ กับอาคารตรงนู้น แต่เดี๋ยวโบลองมาเดินที่อาคารตรงข้างหน้าโบก่อนนะคะซึ่งเป็นอาคารที่ใหญ่มากๆเลยนะเพื่อนๆเมื่อกี้ตอนเดินเข้ามานะคะเจอแบบเขาแต่งงานกันอีกแล้วเจอคู่บ่าวสาวนะคะน่ารักมากโชคดีมากเจองานแต่งที่โบสถ์หรือว่าที่พาเลสเนี่ยหลายคู่แล้วนะคะ บรรยากาศแบบเงียบมากโบซื้อ ticket มาแล้วนะคะอยู่ที่ห้าลาลีนะเพื่อนๆต่อคนนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นแผนผังของ Family ของดาเดียนานะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยเขาไม่ได้ให้ถ่ายคลิปนะคะเดี๋ยวโบจะถ่ายมาเป็นรูปออกมานะคะ เพื่อนๆค่ะตอนนี้โบออกมาจากห้องข้างในพระราชวังเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวโบมาเล่าให้ฟังนะคะ ข้างในนะเพื่อนๆก็จะมีข้าวของเครื่องใช้นะคะที่ในพาเลสเขาใช้กันนะคะมีกระทั่งแบบว่าหอกมีปืนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆแล้วก็มีแบบเฟอร์นิเจอร์โต๊ะเครื่องใช้อะไรเงี้ยคือสวยงามมากๆจริงๆนะคะเก็บภาพมาให้เพื่อนๆดูแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะแล้วก็สิ่งที่แบบโบมาตามหาใน palace นี้นะเพื่อนๆคือหน้ากากนโปเลียนนะคะหน้ากากอันนี้นะที่ทุกคนมาตามหาในพระราชวังดาเดนีนี้นะก็เป็นหน้ากากที่สวมหน้าของนโปเลียนตอนเขาเสียชีวิตปีหนึ่งแปดสามสามนะคะและพิพิธภัณฑ์อันนี้นะเพื่อนๆเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก่าแก่ที่สุดในภูมิภาคคอเคซัสเลยนะคะแล้วมีโบราณวัตถุสะสมทั้งหมด สี่หมื่นหนึ่งพัน ชิ้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสือจดหมายส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็มีหมดเลยนะเครื่องเงินอะไรเงี้ยที่โบเข้าไปข้างในนะคะสวยจริงๆอ่ะเพื่อนๆคือเข้าไปข้างในเราก็แบบอยากจะแชะภาพจริงๆอยากถ่ายวิดีโอนะแต่ว่าเขาไม่อนุญาตนะคะเราก็ต้องทำตามกฎเขาใช่ไหมคะก็เลยถ่ายรูปมาเยอะนิดนึงนะเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าไป Mestia เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะไป spot ถัดไปก่อนนะพาเพื่อนๆไปเที่ยวก่อนถึง Mestia นะคะโอเคถ้าไปที่ไหนเนี่ยตามโบไปนะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโบก็ขับรถมาที่เอ็นกุริแดมแล้วนะคะเขาเป็นเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำบนแม่น้ำเอ็นกุรินะคะแต่ว่าเราต้องจอดรถไว้ข้างล่างนะเพื่อนๆตอนนี้โบยืนอยู่ทางเข้าของเขานะคะเดี๋ยวโบกลับกล้องให้ดูนะเราต้องจอดรถไว้ตรงนี้นะคะและทางเข้าจะเป็นตรงนี้นะคะเดี๋ยวเดินขึ้นไปกันนะคะ ยืนตรงนี้นี่เย็นมากๆเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ลมแรงมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาจอร์เจียเนี่ยอย่าลืมมาที่เอนกุริแดมนะคะ ซึ่งเขาเป็นเขื่อนพลังน้ำไฟฟ้าที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกเลยนะ มีความสูงอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า เมตร ตั้งอยู่บนแม่น้ำเอนกุรินะคะ เขื่อนนี้นะเพื่อนๆก่อสร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นะคะ แล้วก็เขาก็มีเปิดทดลองใช้อะไรมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่สร้างเสร็จตอนปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะคะ พอมีเขื่อนอันเนี้ยเพื่อนๆเขาก็สร้างขึ้นให้เป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวแบบส่งเสริมการท่องเที่ยวในเมืองนี้อะไรเงี้ยนะคะ และอยากให้เพื่อนๆมานะ เอาจริงๆนะคือยืนดูแบบชิลๆได้เลยอ่ะเพื่อนๆ คือมันเป็นอะไรที่แบบ ใหญ่โตมาก เดี๋ยวเราเดินมาดูฝั่งนี้หน่อยนะคะ เพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็อลังการไม่แพ้กันจริงๆค่ะ โอ้คือเขื่อนเขาอยู่แบบมีเขาอยู่ข้างหลังอะเนาะ สวย แต่ก็ยังอลังการนะจ๊ะแม่ใหญ่มากจ้า แต่ว่าน้ำของเขานะ เนี่ยเพื่อนๆดูโบดู reference มานะคะ น้ำของเขาคือจะเต็มแบบขอบเขื่อนนะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้คือน้ำมันลดลงไปนะคะ น่าจะเป็นแบบช่วงอะไรของเขาหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะคะ ตรงนี้น่ารักมากเลยให้เรามาแบบเหมือนต่อจิ๊กซอว์นะคะ เลื่อนไปทางไหนให้มันเป็นรูปแดมอ่ะเพื่อนๆ แต่เวลานี้มึนนะจ๊ะคือต่อไม่ได้ละ ต่อให้ไม่มึนเนี่ยก็ต่อไม่ได้นะเนี่ย คือรูปมันใหญ่มากนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากมาต่อมาเล่นดูนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเขาก็ใช้ข้อมูลเป็นรูปภาพเป็นเขื่อนตอนที่เขาแบบสร้างนะ คืออาจจะมารวบรวมให้เราดูอะว่า เอ๊ะแต่ก่อนเนี่ยวิธีการสร้างเป็นยังไงอะไรตรงนี้ก็ยังเป็นเขาอยู่เลยนะคะ ใกล้ๆ เนี่ยค่ะ เป็นภาพที่แบบ เออ นึกไม่ออกเลยนะว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นแบบว่าพวกแบบอุปกรณ์อะไรเยอะแยะไปหมดนะ เนี่ยค่ะ อาจจะแบบอุ้ยลงเครื่องยังไงเสาเข็มยังไงปูนคอนกรีตยังไง เพื่อนๆค่ะจากข้อมูลตรงนี้นะ เหมือนจะมีทัวร์นะ คือเหมือนให้เราแบบติดต่อซื้อทัวร์นะ แล้วก็จะมี hotel นะคะ แล้วเหมือนเขาพาไปตามจุดต่างๆอ่ะที่เป็นแบบพวกน้ำตกนะคะ เออแบบเยอะอ่ะ มีทัวร์ด้วยนะเผื่อสนใจนะคะ ดูเขื่อนเรียบร้อยแล้วนะกำลังจะมุ่งหน้าไป Mestia แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเพื่อนๆ Mestia เนี่ยรออยู่นะคะ ก็ยังแบบไป spot ต่อไปเรื่อยๆ เอามันก็มีให้เที่ยวก่อนถึง Mestia ไง งั้นเดี๋ยวไป Mestia กันนะ โบลงมาจากเอ็นกุลีแดมแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้รถติดอยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีแล้วนะคะ คือข้างหน้าเขามีทำถนนทำทางนะเพื่อนๆ ที่จอร์เจียเขาจะทำถนนทำทางอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งข้างทางอ่ะก็จะมีแบบหินร่วงอะไรอย่างเงี้ย มีแบบให้เห็นตามข้างทางนะคะ อันนี้ขับรถอาจจะต้องระวังนะคะ เพื่อนๆค่ะเจอถนนพังนะน่ากลัวมากแบบทรุดลงไปเลยนะคะ ก็ต้องขับแบบระวังนะคะ ต้นไม้ตรงทางที่จะไป Mestia นะ โบจะเห็นเขาเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองเยอะมากๆเลยนะคะ สีแดงก็มีบ้างแต่ว่ายังน้อยอยู่นะ สีน้ำตาลก็มีบ้างก็น้อยเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าสีเหลืองอ่อนเหลืองเข้มเนี่ยจะเยอะมากเลยนะคะ โบถึง Mestia แล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะหาร้านนะคะ เข้าไปซื้อของสดเพื่อไปทำอาหารตอนเย็นนี้นะรวบรวมซื้อทุกอย่างเข้าไปที่พักเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะ แต่ว่าตอนนี้จอดอยู่ที่ร้านที่ชื่อว่า SPAR S P A R นะคะ ตอนนี้มาดูพวกไส้กรอกนะคะ พวกของสดนะเพื่อนๆ คือร้านนี้มีเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายังไม่เห็นเนื้อสดนะคะอ๋อพวก dry smoke ก็มีเหมือนกันนะคะ ใช่ dry smoke นะคะ ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโซนแบบไวน์นะ เขาบอกไวน์ถูกๆนะคะ ต่ำสุดเนี่ยที่โบจะเห็นนะคะ ก็จะมี สิบห้า สิบหก ลาลี สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึงแบบ สามสิบสี่ เลยนะคะ ร้านนี้เขาก็เป็นแบบซูเปอร์มาร์เก็ตแต่เพื่อนๆเป็นแบบมินิมาร์ทอะไรเงี้ย ก็สามารถซื้อแบบเพื่อไปแบบเออเอาไปทานต่อวันได้นะ แบบแต่ว่าของฝากอะไรเงี้ยอาจจะต้องไปดูแบบพวกคาฟูนะคะโบมาเจอพวกไก่นะคะเพื่อนๆ มันเป็นแบบ frozen อะเป็นแบบแข็งๆ เราคงไปหั่นไม่ได้นะคะ อ๋อ แล้วก็มีแบบ โอ้โห หมูนะคะ เนี่ยสเต็กนะ ลดราคาด้วยนะคะจาก เจ็ดจุดหนึ่งห้า เจล เจ็ดจุดหนึ่งห้า ลาลีนะคะ เหลือ สามจุดเก้าเก้า ลาลีนะคะ อันนี้นะคะเป็นแซลมอน in oil นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบแซลมอนที่เป็นแบบซอสมะเขือเทศนะคะ ketchup นะคะ ข้างหน้าโบเป็นโซนเบียร์นะคะ เบียร์ที่นี่เขาก็บอกว่าถูกมากเพื่อนๆ เพื่อนๆ เบียร์เนี่ย สามสี่ สี่กว่า สามสี่นะคะ อุ้ย อันนี้ใหญ่มาก อันนี้เท่าไหร่อะคะ สิบสาม ลาลีนะคะ เขาเขียนว่า สองจุดห้า ลิตรนะเพื่อนๆ ใหญ่มาก โห ถัดมาอีกนิดนึงก็ประมาณ สิบสาม นะคะ สิบสาม โอ้โห ถูกจริงจ้า ใหญ่จริงด้วย น้ำเปล่านะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ลาลี หนึ่งกว่านิดๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบน้ำแร่ อ่า น้ำแร่ที่เมือง Batumi ที่โบพาไปนะคะ อยู่ที่ สองจุดสามห้า นะคะ ผักชีลาวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีแบบผักชีไทยนะ ที่แบบอาจจะเหี่ยวๆ แล้วก็เหลืองๆหน่อยนะคะ ต้นหอมด้วยทุกคนค่ะ ตอนนี้โบมาอีกร้านหนึ่งนะคะ จริงๆโบอยากได้แบบเนื้อสดนะ แต่ว่าพยายามหาแล้วก็ไม่ ไม่ค่อยมีอ่ะเพื่อนๆ แต่ว่าก็จะมีแบบพวกแบบแฮมสไลด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยแล้วร้านเนี้ยจะมีเยอะเหมือนกันเลยนะ แถวๆตรง SPAR นั่นแหละ ก็จะมีแบบพวกปลานะเพื่อนๆ เนี่ย ปลาแบบหมักเงี้ย เงี้ย โบทำของเขาหก แล้วก็พวกไส้กรอกนี่ก็มีนะคะเพื่อนๆค่ะ โบเดินมาข้างนอกนะคะ มาให้เพื่อนๆดูบรรยากาศบ้านนะ เป็นแบบหลังๆที่ Winterfell นะคะ ที่ Mestia นะคะ เพื่อนก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะ อบอุ่นแล้วก็แสงไฟแบบนี้ด้วย เฮ้ เมียว ตรงนี้เป็นหน้าบ้านพักของโบนะคะ ตอนนี้อากาศอยู่ที่หนึ่งองศานะเพื่อนๆ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะ